แป้งมีปมด้อยอย่างหนึ่งคือแป้งเป็นคนที่หน้าแก่กว่าวัยอะค่ะ ตอนนั้นแป้งอายุประมาณ22ก็มีคนมาทักแป้งว่าแป้งอายุ30กว่าแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยที่เราเป็นคนที่หน้าแก่กว่าวัยตอนที่แป้งอายุ20กว่าคือหน้าแป้งแก่กว่านี้จริงๆนะคะ พอดูแลตัวเองมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกับสเต็มเซลล์สัตว์ สเต็มเซลล์รกแกะสเต็มเซลล์รกกวางนะคะเราก็อยากที่จะย้อนวัยแล้วก็มีโอกาสที่ได้เข้าไปอาหารเสริมที่เป็นสเต็มเซลล์รกกวาง เราก็ได้ซื้อมาทานนะคะเซตหนึ่งประมาณ 90,000 กว่าบาท นะคะแป้งทานแล้วก็มันตกเดือนละ 14,000 ค่ะเพราะว่าขวดหนึ่ง 14,000 ทานได้1 เดือนแป้งก็ทานแล้วก็ผิวดีขึ้นจริงค่ะ แต่ด้วยราคามันสูงนะคะเราก็เลยไม่ได้ทานต่อเนื่องนะคะ แล้วมารู้จักกับซุปเปอร์ไลท์ได้ยังไงนะคะต้องขอขอบคุณพี่บอลกับพี่ตุ๊กตาค่ะที่วันนั้น พี่เขาเป็นเพื่อนกับโค้ชเล็กอยู่แล้วนะคะเราก็นัดทานข้าวกันความเป็นเพื่อนกันก็เลยลงแพ็กเกจ starter 1 กล่องนะคะพี่เล็กเขาจำคำเดียวว่าเป็น infinity แล้วก็ไม่ต้องรักษายอดเราก็เลยลงเหมือนกันซื้อโอกาสไว้แล้วค่อยมาเรียนรู้ทีหลังเพราะว่าตอนนั้นอะค่ะเราทำเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซมีทีมงานเยอะแยะรายได้แล้วก็โอเคอยู่แล้วนะคะหลังจากนั้น ประมาณ3 วันพี่เล็กก็ค่อยมาดูว่าซุปเปอร์ไลท์คืออะไรเพราะว่าเขาติดอยู่ในหัวคือ เปิดมา4 ปีอะค่ะ เปิดไป50 ประเทศแล้วเขาก็เลยมาดูข้อมูลว่าเฮ้ยมันจริงหรอแล้วจ่าย Infinity ได้จริงหรอเขาก็เลยมาดูข้อมูลแล้วหลังจากนั้นนะคะ3 วันพี่เล็กก็เลยมั่นใจแล้วก็เลยปิดแพ็กเกจซุปเปอร์นะคะ ได้สินค้ามาเยอะมากนะคะได้ทั้งสเต็มเซลล์ได้ทั้งดีท็อกตอนแรกแป้งก็ไม่กล้าทานสเต็มเซลล์อะค่ะแต่พี่เล็กอะเขาเอามาให้ดูเขาบอกว่า ให้ทานเพราะว่าสินค้าเนี้ย ข้างในอะค่ะมีแต่ของดีๆ ingredient ดีๆทั้งนั้นเลยเคยแพ้สารสเตียรอยด์นะคะหน้าเป็นสิวแบบ หลังคางคกจริงๆแป้งบอกแบบนี้หลายครั้งแล้วนะคะแต่ทุกคนยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวแป้งจะให้ดูนะคะว่าหลังคางคกที่แป้งเป็นแบบไหนนะคะ เห็นเพื่อนผิวขาวมากเลยแล้วเขาไม่ได้เจอกันนานนะคะปกติเขาที่เจอกันนะเขาผิวดำอะค่ะแล้วพอ ไปเห็นเขาผิวสวยก็เลยถามว่าเขาใช้ครีมอะไรแล้วเขาก็แนะนำครีมมาให้ค่ะแป้งก็เลยซื้อมาใช้กลายเป็นว่าแป้งใช้ไป5 วันนะคะหน้ามันเริ่มแบบเป็นแบบนี้ขึ้นมาค่ะเป็นผื่นเต็มเลยแล้วเป็นสิวหัวหนองเต็มหน้าเลยค่ะที่แป้งบอกว่าหลังคางคกอะ ก็ถึงบอกว่าก็เห็นกระจกก็อยากทุบกระจกทิ้งจริงๆเลยนะคะคือรับหน้าตัวเองไม่ได้เลยค่ะในตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นคลินิกไหนที่บอกว่ารักษาได้ค่ะแป้งก็เข้าไปรักษาคลินิกสีชมพูนะคะแล้วก็คลินิกสีน้ำเงินนะคะเขาก็ทำการกดสิวเลเซอร์นะคะแล้วก็ฉีดสิว คือพอออกจากคลินิกค่ะหน้าแป้งเป็นเลือดซิบเต็มเลยค่ะเป็นรอยเต็มเลยต้องปิดแมสออกมาคือรับหน้าตัวเองไม่ได้คือเยินมากอะค่ะหน้าตอนนั้นนะคะ คอร์สหนึ่งของเขาก็10,000 กว่า 20,000 กว่าแป้งก็ไปรักษา ก็ไม่หาย แล้วก็พอหลังจากนั้นนะคะก็ไปรักษาอีกคลินิกหนึ่งที่เป็นบอกว่าเป็นธรรมชาติไม่มีสารสเตียรอยด์อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอรักษาก็ดีขึ้นมานิดหน่อยค่ะแต่ไม่เคยหายขาดเลยเพราะว่าคลินิกสุดท้ายที่รักษาเนี่ยคือเขาให้แป้งเลิกทานของหวานให้แป้งเลิกทานเยอะมากอะค่ะเขียนมาเต็มประมาณ3หน้า A4 อะค่ะก็ยังเป็นเต็มตรงนี้ตรงคางอะค่ะเป็นสิวหัวหนองขึ้นเต็มอยู่ตรงแถวนี้หายไปแค่ประมาณหน้าผากกับตรงโซนนี้อะค่ะประมาณ T-zone ที่หายไปนะคะ พอเข้ามารู้จักกับซุปเปอร์ไลท์แป้งก็ได้ทานสเต็มเซลล์นะคะ STC 30 ค่ะแป้งทานเช้า1ซองเย็น1ซองนะคะเพราะว่าแป้งรีบแป้งอยากเห็นผลเร็วๆอะค่ะ ก็ทานไปประมาณ7วัน สิวหายไปแบบลืมไปเลยว่าเคยเป็นสิวอะค่ะแป้งล้างหน้าปกติแป้งจะสักๆมือเพราะว่าเราลูบโดนสิวบ้างแล้วก็จะรู้สึกว่าเจ็บผิวมันอักเสบอะนะคะบางหัวมันจะแบบเป็นหัวนูนหัวหนองขึ้นมามันอักเสบมันเจ็บอะค่ะ แล้วพอ แป้งลูบๆไปวิ่งรู้สึกว่าหน้าเนียนนะคะก็เลยรู้สึกว่าวิสิวหายดิบแบบวันนั้นคือดีใจมากที่หายแบบหายทุกเม็ดเลยคือเราแบบ คือมันเป็นความประทับใจมากอะค่ะที่เรารักษามาหลายที่ก็ไม่หายมาหายเพราะสเต็มเซลล์จริงๆนะคะเพราะว่าสังเกตตัวเองไม่ได้ทานอะไรเลยนอกจากสเต็มเซลล์นะคะพอได้สเต็มเซลล์มาคอลลาเจนอะไรที่เคยทานอยู่แป้งก็หยุดก็ทานสเต็มเซลล์มาตลอดนะคะก็เลยมั่นใจว่าหายเพราะสเต็มเซลล์